สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
เออ
พบกับเราช่องน้องแอร์รถถังนะคะ
อ๋อไปทางละลูก
สวัสดียามเช้าค่ะ
ทางละลูก
อ่าวันนี้นะทุกท่านค่ะวันนี้
ไปบอย
น้องแอนนะคะ น้องแอนขอเลื่อนนะคะ ขอเลื่อน ขอเลื่อนขึ้นบ้านใหม่นะคะ ทุกท่านค่ะเนื่องจากว่าในหมู่บ้านนะคะ มีงานขาวดำนะคะ ทุกท่านค่ะมีงานขาวดำนะคะ จึงไม่สามารถนะคะ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นบ้านใหม่ไม่ได้นะคะ ทุกท่านค่ะ ก็ขอ เลื่อนนะคะ จึงขอเลื่อนนะคะ ขึ้นบ้านใหม่น้องแอนไปอีกนะคะ ทุกท่านค่ะ
บะบะใส่
อ่า
เออ
ก็กราบขอโทษขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านด้วยนะคะพอดีว่าน้องแอนก็ได้เลิกขึ้นบ้านใหม่วันนี้นะคะ
อืม อืม
เวลาแปดนาฬิกานะคะ แต่ว่า ขึ้นไม่ได้นะคะ ทุกท่านค่ะก็ขอเลื่อนนะคะ ขอเลื่อนออกไปอีกนะคะ ทุกท่านค่ะ
มาหมด
เพราะว่านะคะมีงานขาวดำในหมู่บ้านนะคะ จึงไม่สามารถนะคะ ขึ้นบ้านใหม่
แอ
ได้นะคะทุกท่านค่ะ
นจ้าสวัสดีค่ะ
อ่าน้องแอนจ๋า
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
อ่าเดี๋ยวขอ้เลื่อน
โอ ย แอนคนสวยจ้า
เดี๋ยวขอเลื่อนออกไปก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ
คนสวยจ้าสวัสดีค่ะ เออโอ้คนเก่งมากเลย
อ่าอดอดใจรอก่อนนะน้องแอนเดี๋ยวหนูก็จะได้อยู่บ้านใหม่แล้ว
สวัสดีค่ะก่อนอีกแล้วเอ
ที่แรกว่าจะได้เข้าอยู่วันนี้นะทุกท่านค่ะแต่ก็เข้าอยู่ไม่ได้นะคะพวกท่านค่ะ
อ
ก็ถ้ามีงานขาวดำนะคะ ก็ ขึ้นยังไม่ได้นะคะ ก็ ต้อง
ขอโทษขออภัย
ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะก็ต้องขอเลื่อนออกไปอีกนะคะ
เออหมดแล้วไอ้เชิญบ่
อืม
เอามา มาแล้วหมดแล้วหมดเลยค่ะ อีอีเอาเอาป้อนสินะลูก อืม แอนสวัสดีค่ะคุณแม่ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนนั่นจะไปไหนอีก
<laughs>
อ้าว อ้าว อ้าวเขาให้ใส่อีกเลย อ้าว มันอยากได้เยอะๆ เออ
อ่าวันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ
อืม
ทุกท่านค่ะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ วันที่สิบเจ็ด กันยายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ทุกท่านค่ะ
เอาใส่หมดเลย
อ่า
ไม่ต้องเอาออก
โอ
โอ้้ยหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะก่อน
น้องแอนจ้า
จ๋าจ๋าก่อน
รอดู
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วน้องแอนสวัสดีค่ะพี่บอกกลาง โอ้ รอจูน้อง
ยกเยก
<laughs> อ่าทักทายค่ะทักทายยามเช้า
อยากรู้
สวัสดีค่ะ อ่า
จ้า อยาก
คุณยายก็เก็บขยะ เก็บกวาดนะคะที่บริเวณน้องแอนหลับนอนนะทุกท่านค่ะน้องแอนก็ ต้องนอนนะคะต้องนอนที่นี่อีกนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่ายังขึ้นบ้านใหม่ไม่ได้นะคะ อ่ามีงานขาวดำในหมู่บ้านนะคะจึงไม่สามารถนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ได้นะคะพี่ๆแม่ๆค่ะ
ไปมองต่อดูทำไมเราหนึ่งโบสุดติดนะเราบุญเราบุญเดียหันสี่โบไป
ก็ได้
อยู่ไหม
ตัวหาดิงกยานะก็มองซอกนะน้อง
มองต่อดูอะเนาะว่า ลองที่หน้าหน้าดีกว่า เละเทะ
อ๋อ กิจกรรมนะคะกิจวัตรยามเช้านะคะทุกท่านค่ะตื่นเช้ามานะคะก็มาเก็บกวาดนะคะเก็บกวาดทำความสะอาดที่หลับที่นอนนะคะของของน้องช้างนะคะให้สะอาดสะอาดนะคะ อ่า
โอ้โอ้โหวัด เออน่าตกไหล ก็ลองดูหมู
อ่าคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็ มาแจ้งข่าวนะคะให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะได้รับทราบนะคะทุกท่านคะ ว่า วันนี้นะคะเป็น วันนะคะขึ้นบ้านใหม่น้องแอนนะคะทุกท่านคะแต่ ขึ้นไม่ได้นะคะขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่าในหมู่บ้านมีงานขาวดำนะ มีงานขาวดำนะคะคุณพ่อคุณแม่คะจึงขึ้น บ้านใหม่น้องแอนไม่ได้นะคะก็เรียนให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะได้ รับทราบนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดติดตามนะคะสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ